สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชม หนึ่ง คันนะครับ Mitsubishi Lancer ซีเดีย นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสาม นะครับ เป็นตัวท็อป หนึ่งจุดแปด ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ สภาพสวยงามนะครับ สีเดิมนะครับ ตัวนี้เงาสวยใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้กระจังก็จะเป็นตัวพิเศษหน่อยนะครับ จากโรงงาน ลองชมดูนะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ รถอยู่ที่ลำลูกกานะครับ ราคา หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ใครสนใจไปทดลองขับเจรจาตรวจสอบเอกสารได้เลยนะครับ สภาพสวยงามครับ ใครชอบแนวนี้สไตล์นี้ก็ลองชมดูนะครับ ภายในเป็น หนึ่งจุดแปด ตัวท็อป Airbag สอง ลูก เอ บี เอส นะครับ นี่นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ มีริ้วรอยตามกาลเวลานะครับ สำหรับผิวของเบาะนะครับ ก็ลองชมดูนะครับ ตกแต่งลายไม้สวยงามนะครับ สภาพใช้งานได้ปกตินะครับ ในราคา หกหมื่นแปดพัน บาท ก็เจรจาต่อรองตรวจสอบสภาพกันดูได้เลยนะครับ สำหรับตัวนี้ก็หาข้อมูลได้เลยนะครับ ในแฟนเพจ Facebook ของ ซีเดีย ขับ หรือ Lancer ขับนะครับ มีคนนิยมใช้อยู่เยอะครับ อะไหล่มีเยอะมาก ช่างเก่งมี อู่เฉพาะรุ่นก็มี ลองชมดูก่อนนะครับ ดูแลรักษาไม่แพงครับ ลองชมดูได้เลย ถ้าชอบเน้นให้โทรเจรจาสอบถามไปทดลองขับนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ จะมีพักแขนเป็นเกียร์บันไดแบบนี้นะครับ ลองชมดูก่อนเลยจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ราคานี้น่าสนใจครับ ใครหาไว้ใช้งานทรงไม่ตกยุคนะครับเอาไปดูแลนิดๆหน่อยๆก็สวยแล้วครับเพราะทำสวยมาไว้ให้แล้ว
ครับผมทำหน้าที่นำเสนอนะครับ ก็ลองชมกันดูนะครับเลือกสรรตามความชอบตามกำลัง
ลองชมดูนะครับ พิจารณาดูได้เลย ถ้าชอบก็เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับอยู่ใกล้ไปทดลองขับดูเลยนะครับ
ตามแรงเลยนะครับ รถมีให้เยอะก็ขึ้นอยู่ว่าเราชอบแบบไหนสะดวกแบบไหนก็จัดแบบนั้นนะครับ
สำหรับผมทำหน้าที่นำเสนอนะครับเป็นกองหน้าไปหาเป้าหมายมาให้พี่น้องนะครับ
จะได้ไม่ต้องหนักไม่ต้องเปลืองแล้วก็ซื้อทีเดียวจบนะครับ
อาจจะมีข้อมูล
ลองชมดูได้เลยนะครับรูปมาสวยๆทั้งนั้นเลย
ขาดตกบกพร่องไปถ้าสนใจอยากจบจริงให้เน้นโทรไปเลยนะครับ
ฝากขอบพระคุณทุกท่าน ที่กดติดตามและกดรับชมนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าช่องแบบนี้
หาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเจ้าของที่ขายของได้เลยนะครับ
จะช่วยให้พี่น้องเจอรถสวยๆถูกใจนะครับก็ลองศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ
ก็คันนี้สวยครับสีเดิมทรงดีนะครับกระจังก็สวย
เดี๋ยวนี้โลกอินเทอร์เน็ตเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายครับ
นี่เลยนะครับ ลองชมดูก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใคร
สำหรับผมทำหน้าที่หา เป็นกองหน้านะครับหาเป้าหมายมาให้พี่น้องได้เลือกได้ชมถ้าใครเจอเป้าหมายที่ที่ชอบแล้วก็จัดการได้เลยนะครับขอบคุณครับ
ที่หารถไว้ใช้งานนะครับสำหรับช่องนี้ ถ้าถูกใจ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระทืบซับให้หน่อยนะครับนี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษเลยนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักนะครับ ไปตรวจสอบดูได้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านได้รถสวยๆไปใช้นะครับ ขอบคุณครับ